สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะฮะในตอนเช้าๆนะครับ คลิปนี้นะฮะพี่ก็จะมาแจกสคริปต์ Blox Fruit นะฮะ auto farm แบบ very OP นะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับอืมาละ run script นะฮะก็ทำการวางสคริปต์ลงไปนะฮะไปที่อันที่สอง Executor แล้วก็ทำการวางสคริปต์ปั๊บวางเสร็จนะฮะแล้วก็ทำการกด execute แล้วก็รอนะฮะตอนนี้อืมค้างนิดหนึ่งนะครับ นี่ไงมาแล้วฮะอ่านเอาเองนะครับผมฟังก์ชันฟังก์ชันอะไรสักอย่างนี่แหละนะก็ดูเอานะฮะโหดูนะครับผมก็จะมี fast mode นะฮะ remove effect นะฮะเพื่อทำให้โทรศัพท์เราลื่นขึ้นนะครับอืมสวยงาม แล้วก็ auto farm level นะครับประมาณนี้เลยนะ หน้าหลักของมันนะฮะก็จะไปโลกสองอัตโนมัติใช่หรือเปล่าอ่ะเลือกอาวุธก่อนนะฮะต่อไปนะฮะผมจะเป็นการอัพ stat นะฮะก็ melee เหมือนเดิมนั่นแหละอัพ melee ไปนะฮะแล้วก็ teleport นะครับ teleport ก็ไปโลกสามได้ด้วยนะฮะตัวนี้นะครับผมสวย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 เลย ต่อไปนะฮะเป็นลงดันนะครับตัวนี้ลง dungeon นะฮะ auto kill aura นะฮะโอ้โหเยอะมาก auto awake buy chip อัตโนมัติ อันนี้เป็นการซื้อไอเทมอัตโนมัตินะฮะประมาณนี้เลยพี่ทำไมเลื่อนไม่ไปเลื่อนได้แค่นี้นะฮะสงสัยสุดละต่อไปนะฮะเป็น misc นะครับ misc นี่ก็จะเป็นการ random bone นะครับตัวนี้ แล้วก็มี color haki อะไรด้วยเยอะแยะมากมาย title name sky jump flat step อืมเคนฮาคิอืม redeem code หน่อยสิไม่มีโค้ดให้เราเลยฮะตอนนี้สงสัยโค้ดหมดละต่อไปนะฮะเป็น misc นะครับ misc คืออะไร select misc อ๋ออันนี้มันจะคืออะไร ชุดโกโกวาคืออะไรไหนอ๋อสงสัยมีคนชื่อชุดโกโกวาในนี้นะฮะว้าวดูดิสิมี เอฟ ซี เราด้วยนะครับมี เอฟ ซี เรามาสองคนนะฮะไม่รู้ว่าเจอกันได้ยังไงอะไรวะโกโกวาอ๋อ misc สงสัยน่าจะเป็นเพลงนะฮะใช่มันคือเพลงนั่นแหละอืมจริงด้วยนะ play music โอเคต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะไปลอง auto farm กันนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่ก็ขอเปิด auto farm กันเลยนะฮะตอนนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าจะโดนแบนหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวนะขอปิด Fast Attack กับ Bring Mob ก่อนนะครับ Bring Mob ก็คือการรวมมอนนะฮะ Fast Attack ก็คือการตีรัวนะฮะอ่ะโอเคปิดสองตัวนี้ไปนะฮะแล้วก็ทำการเลือกอาวุธนะครับเป็นแบงค์เล็กแล้วก็กด auto farm ไหนอะ auto farm หายมีแต่ auto set spawn นะฮะตอนนี้ auto auto นี่ไง auto farm level นะฮะอืเปิดไปดิเปิดไปแล้วก็ย่อจอมาลงหน่อยสิดูนะฮะจะเป็นไงมาแล้วฮะอืแป๊บหนึ่งนะโอเคก็ประมาณนี้นะฮะถ้าเราไม่ได้เปิดมารวมมอนนะครับหรือว่า Fast Attack นะมันก็จะตีประมาณนี้เอาจริงอ่ะขนาดเราไม่ได้เปิด Fast Attack นะฮะก็รู้สึกว่ามันตีเร็วอยู่นะมันก็ตีค่อนข้างเร็วเลยแหละนะตอนนี้ตอนนี้เราก็อยู่เกาะลอยฟ้าใช่ไหม Sky Bandit Bandit อ่านไม่ถูกละเดี๋ยวขอฟาร์มไปสักพักนะฮะตอนนี้เลเวลเจ็ดสิบสามนะฮะสังเกตดูนะครับอืมพี่ก็ใช้มาฟาร์มสักพักแล้วล่ะนะประมาณห้านาทีก่อนทำคลิปนะฮะก็ค่อนข้างฟาร์มเร็วเลยทีเดียวโอเคนี่คือการฟาร์มธรรมดาของมันฮะฟาร์มธรรมดาของมันคือตีเร็วมากไม่ตีเร็วไม่ไม่ใช่ตีเร็วหรอกแต่ว่ามันตีมอนตายเร็วอ่ะเออ ประมาณนี้ เดี๋ยวพี่จะไปลอง อ่า Blink Mob ให้ดูนะฮะ Blink Mob เดี๋ยวดูครับว่ามันจะรวมมอนจริงหรือเปล่าฟรา Blink Mob นะฮะ เป็นไง เป็นการรวมมอนนะฮะตอนนี้นะครับ เห็นไหม รวม bug หรือเปล่านะ ดูเอาเองทุกคน bug ก็บอกพี่หน่อยนะ นี่เวลร้อยเจ็ดสี่แล้วนะฮะตอนนี้ ไวมากนะฮะ โอเค อ่าแอบ bug นิดหนึ่งนะครับ รวมมอนนะฮะ แอบ bug แอบ bug ก็เป็นไร สงสัยมันน่าจะเป็นภาพลวงตานะฮะ สงสัยมอนมันตายไปตั้งนานละ มาแล้วฮะ ตอนนี้นะครับ ตีเข้าไป นี่ไง นี่แป๊บเดียวนะฮะ แตก อันนี้คือน่าจะรวมได้จริงนั่นแหละ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู Fast Attack กันนะครับ ดูว่าพี่แกจะฟาร์มไวขนาดไหนนะ Fast Attack นะฮะ ก็เปิดไปเลย Fast Attack อืม มันจะไม่ขึ้นอะไรให้เรานะ มันจะประมาณนี้เลย นี่นะฮะ ความไวของ Fast Attack นะครับ จะไวมาก ประมาณนี้เลย อืม เราฟาร์มยาวๆไป ฟาร์มยาวๆไป เฮ้ย ใครอยู่ข้างล่างวะ มีคนมาหาเราน่ะ ใครอะ เออ สิบสาม วาย เฮ้ย เอฟ ซี เรานี่หว่า ใช่ไหม เดี๋ยวดูซิ เช็คชื่อหน่อย อ้าย ใช่ละ โอ้โห น้อง สิบสาม วาย มาละ เขาสงสัยเขามาดูพี่ทำภารกิจนะฮะ ในการแจกสคริปต์ครั้งนี้ เรียบร้อยนะฮะ รับ quest มาอีกทีสิ โอ้โห ว้าไปก่อนเดิมไวมากนะครับผม ในการรับ quest ของมัน อืม มันไง เอฟ ซี เราก็ได้แค่ยืนดูนะฮะ อ่า เขาคุยอะไรหรือเปล่านะ มาละ เอฟ ซี สุดจัดนะฮะ โอ้โห ดูนี่เป็นไง เอฟ ซี เรามัน หืม ใช้ได้ใช้ได้ อ่า ฟาร์มไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้โดนเตะเลยนะฮะ โอ้ สวยจริงๆ fast mode คืออะไรล่ะ อ่ะ เปิดไปสิ โอ้ สวยงามเลย เด้งซะงั้นนะฮะ โอเค fast mode ก็อย่าไปเปิดมานะฮะ โอเค เดี๋ยวขอลองฟาร์มอีกสักนิดหนึ่งนะ ก่อนจะปิดคลิปนะครับ อืม fast mode เด้งนะ แล้วก็ remove effect สงสัยจะเด้งนะ อ่ะ ช่างมันนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าเกมลองฟาร์มอีกครั้งนะฮะ ว่าจะเป็นยังไง หวังว่าจะไม่เด้งนะฮะ รอนะครับ ตอนนี้เราร้อยเวลเจ็ดสิบสี่ใช่ไหมเมื่อกี้ อื้อหือ run script รอเลย ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ อืม อืม ลบไป แล้วก็ทำการวาง run script ขึ้นมารอเลยครับ จะเป็นยังไง จะโดนแบนหรือเปล่านะ ถ้า run script ขึ้นมารอ อ่า น่าจะไม่โดนฮะ โอเคมา อะไรมาเลย นี่ ไป เราพร้อมที่จะฟาร์มละ กด auto farm ไปสิครับ ขนาดยังไม่เข้า map นะเนี่ย กำลังจอยนะฮะ มาละ มาแล้วครับ อืม ไหนดูซิ select อาวุธหน่อยสิ เอาให้ตายเถอะ ปิดปิดไป อ่า select อาวุธไม่ขึ้นนะฮะ เราต้อง อุ๊ย อย่าบังดิ เราต้องปิด auto farm level ก่อนนะครับ อืม แล้วค่อย select อาวุธ แล้วก็ refresh ไปสักหนึ่งที นี่ไง มาแล้วฮะ เปิด auto farm ใหม่สิ ปกตินะครับ มันอาจจะเปิด Blink Mob ให้เรานะฮะ ตัวนี้ Blink Mob กับ Fast Attack นะฮะ ถ้าคนไหนเด้ง คนไหนค้างนะครับ ผมก็ลองปิด Fast Attack กับ Blink Mob นะฮะ ประมาณนี้เลยเห็นไหม ฟาร์มเร็วมากนะครับผม มันเร็วเกินอ่ะ เออเนี่ย สุดจริง สุดๆมากเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวพี่ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะฮะ ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดี